กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ พบกับยูโรคนเดิมเพิ่มเติมคือไม่มีเพิ่มเติม <laughs> เดี๋ยววันนี้ผมจะมาให้ดูรอบอู่นะครับ ดูทั้งหมดเลยในอู่อะ โอเคไหม แป๊บนะครับ ดู นี่คือที่วางร้อนที่พี่ผมถอดตั้งแต่ตอนนั้นแล้วครับ พี่เดียออกกล้องไหม
ไม่ออก
เอากล้องไหมเราจะเอาไปลง YouTube
ไม่เอา
ทำไม นี่คือ ลูกค้าที่เอารถมาซ่อมนะครับดู บางคันก็ชนหนักมากบางคันก็ชนไม่หนักนะครับ เฮ้ยกลัวอะไรวะท่านผู้ชมช่วยบอกผมด้วยกลัวอะไร บอกผมด้วยนะ อ่ะ นี่คือรถที่ผมเคยชนไปเมื่อกี้นะครับ ถูกชนไปตอนนั้นอะ ตอนที่ พี่ผมขับรถเร็วแล้วก็ไปชนรถอื่น ใช่แค่นี้แหละแต่ไม่พูดเยอะเจ็บคอ <gasps> นี่คือท่อที่ผมสร้างนะครับดู เป็นไงเสียงดังอีก ดีมร้อย ดีมอะไรวะ ฮอนด้าดีม ฮอนด้าดีมซุป ฮอนด้าดีมซุปครับฮอนด้า อีพูดอะไรของหนูก็ไม่รู้ เลุงน้อมเป็นไงมั่งทำงาน ใช่ เราจะไอออก YouTube เลย
ไม่เอาไม่เอา
ทำไม
ไม่ออก
ทำไม
ไม่เอา
ทำไมอ่ะ
ไม่ออกอย่ามากวนลงไปออกพี่เตี้ย
พี่เตียไม่ออก ทำไมไม่ออกอ่ะ
ไม่ออกไม่อยากดัง
คือ รถลุงผมนะคะเป็นอย่างนี้รถลุง ครับ ดูใส่เบอร์เทอร์โบ เฮ้ยไม่ใช่ดิกองเปลือยกองเปลือย มิ่งแคปไล่อย่างสวยนี่เราคือรถแม่ผมนะครับ ผมติดสติ๊กเกอร์เลย ผมติดสติ๊กเกอร์ ครอบครัวผมเป็นครอบครัวใหญ่นะครับ สติ๊กเกอร์ เครื่องมือช่างของผมแม่งมีโคตรเยอะ แต่ไม่เยอะเท่าไหร่ นี่คือจักรยานผมครับ โคตรแต่งซิ่งเลยไอ้บ้าเอ้ย สตาร์ทมาจุดเดิม เฮ้ย เครื่องมือแม่งมีโคตรเยอะเลย ว้าว คือ แป๊บ ขี้มูกอ่ะ แล้วนะครับ ไอ้กัน อยากออก YouTube ไหม อยากออก YouTube ไหม
อยากออก YouTube ไหมไม่
ทำไมอ่ะ
ไม่อยากออกบุ้ยพี่ตา ลูกพี่อยากออก YouTube ไหมมากัน
ก็คือร้านหน้าบ้านผมนะครับ เดี๋ยวจะพา คลิปบ้านเลยนะครับ ร้อยบท นี่คือท่อที่ผมเอาไว้ตรงนู้นอะ เอามาตรงนู้นอะ มันจะมีเป็น part หนึ่งแล้ว part สอง พี่เตี้ยทำอะไรอ่ะ
แรม มาเก็บส้มไหมแรมเนี่ย
นี่คือท่อที่ผมทำเอง เทปลาก็มี นี่เป็นไง ดู นี่คือดีมซุปเปอร์นี่คูณไปแล้ว PCX นะครับ ดูของไม่มีโคตรเยอะ มันจะมีเป็น part หนึ่ง part สองนะครับ นี่คือ part แรกนะครับ part แรก แล้วนี่ก็ ขยายเราเอาไว้ตรงนี้ว่าเมื่อกี้ยังไม่เห็นเลยใช่ไหมครับท่านผู้ชม ใช่ไหมกอบใช่ใช่ไหมครับ ใช่ไหมใช่ว่ะ
คือใครอยู่
เราคุยกับท่านผู้ชมเนี่ยเรา
คือใครเพื่อนเหรอ
ไม่ใช่ เอาคลิปใน YouTube
เหรอ บ้าเหรอ
ไม่ นี่ก็คือออฟฟิศ ผมนะครับ นี่อะไรก็ไม่รู้ กรอบตรงนี้นี่คืออะไรครับ ผมไม่รู้นะครับ คืออะไร เรามาในออฟฟิศเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม นี่คือออฟฟิศที่อะไรวะ ออฟฟิศ โหลคุยกับท่านผู้ชมอยู่ เอ้ย ดู มันจะมีแบ่งเป็น part 2 part 3นะครับ ส่วนอันนี้นะครับท่านผู้ชม อันนี้ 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 นี่ใส่เทอร์โบหน่อย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ จบคลิปแล้ว บ๊ายบาย บู เอ้ยลืม ท่านผู้ชม อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ถ้ากดกระดิ่งแล้ว มันจะมีคลิปใหม่ๆ อัพเข้ามาตรงนี้ แล้วก็อัพ โอ้โหตรงหน้าจอ แล้วก็เข้ามาดูก่อนใครเลย ปู๊ปิดคลิปแล้ว ไป เย็บ